ธรรมะในแบบฉบับของกูไม่มีคำปลอบใจ
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。てててれてれてれててれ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 ててパンパン。
อ่ะทุกคนหัวข้อที่กูจะพูดวันนี้เลยเนี่ยคือธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์คือมะบักเสือบักห่านี่มึงปิดเพลงดู เออบักห่านี่ก็ได้สิมาป้าวงวงอีหยังตอนกูจะบรรยายธรรมเนาะบัดนี้
เฮ้ย กูก็ไม่ได้อะไร กูก็ไม่ได้เจอมึงนานอ่ะ ก็อยากเปิดเพลงให้มึงฟังบ้างไม่เห็นเป็นไรเลย
แต่มันต้องไม่ใช่ตอนที่กูบรรยายธรรมสิคะเพื่อนขา
เฮ้ แต่ถ้าเอยยังไม่รีบบรรยายสักทีอ่ะ เราจะขอนอนก่อนละนะ คือเราแน่นหนมเบื้องอ่ะ
เออเออกูบรรยายก็ได้วะมันจะต้องมีอุปกรณ์สองอย่างและตอนนี้กูก็มีปืนฉีดน้ำสองอันอ่ะ อันนี้ปืน double ปืน มีใครอยากดวลปืนฉีดน้ำกูเปล่าไอ้มิซูนั่งอยู่ตรงนั้นจะเอาปะ
มันยังนี่กูยังไม่ทันพูดอะไรเลย
แหมเห็นนั่งเงียบเป็นเป่าสากหยอกนิดหยอกหน่อยไม่ได้เลยเนาะหรือจะไอ้ดากอนอะมึงเอาปืนฉีดน้ำมาดวลกูเลยมา
กูมีปืนฉีดน้ำที่ไหนมึงก็แหกตาดูก่อนสิ
ธรรมะในแบบฉบับของกูไม่มีคำปลอบใจมีแต่ความจริงที่พวกโง่มันยอมรับไม่ได้ เออแม่งพูดแล้วเหมือนเขาตัวเองอะ
อีสัสอาจารย์เอยกีตาร์ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกที่เอยมันบรรยายธรรมเนี่ย กูให้มันขำๆไม่เฉย คือที่จริงแล้วอ่ะ กูแค่จะมาบอกว่าเนี่ยวันที่สิบสามอ่ะ กูไปเล่นน้ำกับพวกมึงไม่ได้นะ พอดีว่ากูต้องไปแข่งนางสงกรานต์ว่ะ
อีหนาวนางสงกรานต์เขาเรียกประกวดไม่ใช่หรอไม่ใช่แข่งอะ
อีเอยปีนี้แม่งแข่งจริงเว้ย แข่งจริงๆ แต่มันก็ยังไม่หมดเขตรับสมัครหรอก ถึงวันนี้ตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้าอ่ะ มึงรีบสมัครเลย กูอยากให้มึงลงแข่งเป็นเพื่อนกูจริงๆ
เออว่าแต่มันแข่งกันยังไงวะ
อ๋อ ตอนแรกก็เหมือนประกวดนางงามทั่วไปนี่แหละ แต่เขาไม่ได้ดูที่ความสวย เขาจะประชันกันที่ความแข็งแกร่งเว้ย ถ้าใครแบบ เออ
เออกูลงกูลงกูจะลงเป็นเพื่อนมึงแน่นอน
โอ้โห ทีอย่างนี้มึงรีบตอบเลยเนอะ งั้นเอาเป็นว่าปีนี้พวกกูขอโทษด้วยนะ วันที่สิบสามอ่ะ พวกกูไม่ได้ไปเล่นน้ำกับพวกมึงหรอก แต่ก็ไม่เป็นไร สิบสี่ สิบห้ายังเหลืออยู่
เออ งั้นเอางี้เว้ย วันที่สิบสามอ่ะ กูไม่ไปเล่นน้ำแล้ว แต่กูจะไปดูมึงแข่งแทน เอาปะ ให้กูไปน้ำเดอสู เฮ้ย เอาเรื่องเว้ย กูว่าปีนี้ต้องมีหนึ่งในสองคนนี่แหละที่ได้ตำแหน่งเทพี
โอ้กูก็รอลุ้นเหมือนกันเนี่ย
อย่างนี้มันต้องอวยพรให้เทพีสงกรานต์สักหน่อยแล้ว บางนัด บางนัด บางนัด
เอ๊ะใช่ลิงก์ที่อีหนาวส่งให้ปะเนี่ยรับสมัครผู้เข้าแข่งขันเทพีสงกรานต์ อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสอง ปีโอ้แล้วรายการแข่งขันมีอะไรบ้างวะเนี่ย แนะนำตัวนางงามวิ่งผลัดสี่คูณร้อยวิ่งหกสิบเมตรมวยทะเลงัดข้อรอบตัดสินกูตบปุ่มสมัครเลยกูไม่รอแล้วทันไหมทันไหมเอ้ยทันไหมวะทันไหมวะทันไหมเออ มีสิบเอ็ดคน นางสาวเค yes ทันค่ะ ทันค่ะทุกคน ทัน yes บ่มีหยังดอกแม่ นางสิประกวดเทพีสงกรานต์แต่นางสมัครทันแล้วจ้า เอ้ยตื่นเต้นว่ะอ่ะกูโทรบอกอีหนาวก่อนดีกว่า
เออว่าไงมึง
ฮัลโหลต้นหนาว กูสมัครทันพอดีเว้ย คืออีกสองคนมันจะเต็มอ่ะ กูได้คนที่สิบเอ็ดคือกูสมัครทันพอดีมึงกูดีใจมาก
เฮ้ยทันด้วยใช่ปะเออกูดีใจด้วยนะเว้ยแล้วเจอกันวันที่สิบสามนะเนี่ยตอนเย็นนี้กูก็จะไปเลือกชุดอยู่มึงจะไปด้วยกันปะเตรียมตังไว้รอเลยมึงหมดดากแน่อ่ะเดี๋ยวกูพาไปกินหมี่โคราชด้วยนะ
เรื่องชุดกูไม่เลือกมากหรอก กูพอมีชุดไทยสมัยมหนึ่งอยู่กูเอามาใส่ได้ เออเออ เออ แค่นี้นะเพื่อนนะ
เอาล่ะเพื่อนๆทุกคนเดินให้เป็นเส้นตรงอย่าแตกแถวนะ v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  อาฮะ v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  เมื่อยเราบอกฉันได้นะแกฉันไม่อยากบังคับพวกแกเท่าไหร่เลยอะโหยไม่เป็นไรระดับฉันน่ะ energy เยอะไม่เมื่อยง่ายๆอยู่แล้ว
เออไม่เป็นไรแกซ้อมต่อเลยโอเคงั้นซ้อมต่อเลยนะ
v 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 อาฮะ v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  ถึงมันจะแปลกไปหน่อยแต่ฉันว่ามันก็สนุกดีไปอีกแบบอะ